ตัวเต็มมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ยูตะขาดสองท่อนเหมือนกับโกโจ และศึกล้างแค้นการกลับมาของโกโจซาโตรุเพื่อล้างตากับสุคุนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นตัวเต็มมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งย้ำเตือนก่อนแล้วกันว่าเดือดสมการรอคอยแน่นอนสำหรับตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นตอนนะครับที่เราได้เห็นเรื่องราวมากมายเลยล่ะของมหาเวทผนึกมารและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยอิตาโรริยูจินั้นได้ร่วมมือกับโทโดนะครับและในตอนนี้เขานั้นกำลังไล่ต้อนในตัวของสุคุนะและเราก็จะได้เห็นว่ายูจินั้นนะครับได้จับมือของสุคุนะเอาไว้ไม่ได้จับมือแบบ shake hand ยินดีนะจับเอาไว้นะครับเพื่อเป็นแรงเหนี่ยวนะครับและยูจินั้นได้ต่อยเข้าไปนะครับที่บริเวณหัวใจของสุคุนะโดยยูจินั้นหวังนะครับจะขยี้หัวใจของสุคุนะให้มันแหลกสลายลงไปนะครับเพื่อจะสามารถสังหารในตัวของสุคุนะได้ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่ายูจินั้นที่ต่อยไปเนี่ยก็ต่อยไปนะครับด้วยแรงแค้นล้วนๆเลยนะครับก็นึกถึงภาพของโชโซนะครับที่ก่อนหน้านี้ต้องเสียชีวิตไปนะครับเพราะว่าต้องปกป้องในตัวของเขานะครับที่ถูกทางด้านสุคุนะนั้นโจมตีมาแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นเองนะครับสุคุนะนั้นได้ทำในสิ่งที่ยูจิถึงกับช็อกเมื่อมันนั้นยังสามารถกางอาณาเขตได้อีกและมันนั้นได้ทำการกางอาณาเขตขึ้นมาแต่ปรากฏว่ามีเงาปริศนาปรากฏตัวขึ้นเป็นเงาที่ทางด้านสุคุนะนั้นบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวของโกโจซาโตรุนั้นได้กลับมานะครับพร้อมนะครับกับรอยเย็บแผลนะครับที่เหมือนกับเจ้าเคนจาคุสุคุนะเมื่อเห็นแบบนั้นจึงรีบต่อยในตัวของยูจิในทันทีให้ยูจินั้นล้มลงไปนะครับเพราะว่าไม่อยากจะต่อสู้กับยูจิแล้วอยากจะต่อสู้นะครับกับโกโจที่ปรากฏต่อหน้าเขามากกว่านะครับก็น่าสงสารนะพระเอกของเราซึ่งสุคุนะก็ได้พูดนะครับกับทางด้านร่างของโกโจในทันทีโทษทีโทษทีดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะประเมินแกต่ำไปหน่อยนะไม่นึกเลยว่าแกนั้นเนี่ยจะใจกล้าขนาดนี้โอคุสึยูตะและเหตุการณ์ถูกตัดย้อนอดีตกลับไปนะครับเป็นการเฉลยว่าทำไมกันนะครับทางด้านของสุคุนะนั้นที่เห็นร่างของโกโจถึงพูดว่าโอคุสึยูตะนะครับโดยย้อนกลับไปนะครับในตอนนี้ก็ได้เกิดการพูดเถียงกันนะครับของพวกมากิฮาคารินะครับหรือแม่ยูตะที่อยู่ตรงนั้นโดยทางด้านมากินั้นได้พูดขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ทำแบบนั้นไม่ได้ส่วนฮาคารินั้นนะครับก็พูดแหละครับว่าเขานั้นก็ไม่เห็นด้วยนะแต่นะครับถ้าแบบว่าทุกคนนั้นตายไปหมดแล้วนะครับมันก็ไม่มีหนทางอื่นแล้วนี่ถ้าแบบนั้นนะครับอยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะนะครับไม่ติดอะไรเลยแพนด้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับที่กำลังงงๆนะครับก็เลยถามแหละครับว่าเอาแบบนี้ละกันถ้ามันเกิดกรณีนี้จริงๆกรณีที่โกโจซาโตรุนั้นตายลงไปหลังจากพ่ายแพ้เนี่ยก็ให้ริกะนั้นเนี่ยก็กินเจ้าเคนจาคุไปซะและให้ยูตานั้นคัดสำเนาอาคมที่ถูกส่งผ่านทางร่างเนื้อเนี่ยและใช้ร่างเนื้อของโกโจซาโตรุในการต่อสู้งั้นหรอซึ่งถ้าทำแบบนั้นเนี่ยโอกาสชนะของเราเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่า คุซาคาเบะที่อยู่ตรงนั้นก็พยายามพูดเชิงถามแหละครับว่า feel แบบว่าเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปสิงในร่างของโกโจก็ได้นี่ก็แค่คัดลอกอาคมและขีดจำกัดร่างของโกโจมาแทนเนี่ยไม่ได้หรือไงโชโกะที่อยู่ตรงนั้นจึงพูดอธิบายในทันทีมันทำได้ที่ไหนกันล่ะไม่มีดวงตาริคุกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้อาคมและขีดจำกัดร่างได้คุซาคาเบะก็เลยพูดถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ก๊อปปี้ดวงตาริคุกันของโกโจเลยสิทางด้านของโชโกะก็อธิบายต่อดวงตาริคุกันเนี่ยมันเป็นคุณลักษณะทางกายภาพมันไม่ใช่อาคมมันก๊อปปี้ได้ที่ไหนกันเล่ามากิที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็พอจะรู้เงื่อนไขนะครับของพลังของยูตะก็เลยถามในทันทีเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าก๊อปปี้อาคมเนี่ยมันก็ก๊อปได้แค่ห้านาทีหลังจากนั้นเนี่ยยูตะจะเป็นยังไงต่อล่ะยูตะก็ก้มหน้าลงนะครับแล้วก็พูดไปตรงๆเลยแหละครับว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเมเมที่อยู่ตรงนั้นนะครับจึงพูดต่อได้บอกแหละครับว่าลองคิดกันในแง่ปกติแล้วกันหนึ่งเลยถ้าอาคมของเคนจาคุนั้นเป็นประเภทดำเนินอย่างสม่ำเสมอหรือใช้ต่อเนื่องสักพักแล้วหยุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างเนื้อของยูตะหรือจิตนั้นคงทนไม่ไหวจะต้องเสียชีวิตแน่นอนหรือถ้าเป็นกรณีที่สองเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเนี่ยแม้ไม่ทำให้ถึงตายในทันทีทันใดแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีเหมือนกันหรือถ้าจะเป็นกรณีที่สามเป็นประเภทแบบเนื้อเนื้อเน้นๆนัดเดียวจบต่อให้พ้นห้านาทีไปแล้วก็ยังใช้อาคมไร้ขีดจำกัดร่างได้อยู่ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้มีโอกาสที่อาคมของยูตะนั้นจะถูกโละทิ้งไปทั้งหมดและต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปในร่างของโกโจซาโตรุทันทีในการเปลี่ยนถ่ายร่างเนื้อสำเร็จยูตะที่อยู่ตรงนั้นนะครับจึงพูดตัดบทนะครับโดยบอกแล้วว่าไม่เป็นไรแล้วกันถือว่ามันเป็นวิธีสุดท้ายละกันที่ผมนั้นจะใช้ผมขอลองในการกางอาณาเขตในการต่อสู้กับเจ้าสุคุนะก่อนละกันถ้าผมไม่สามารถชนะในตัวของสุคุนะได้จริงๆถึงตอนนั้นเนี่ยผมค่อยนำร่างของอาจารย์โกโจเนี่ยมาใช้ละกันครับซึ่งมากิที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็บอกแล้วครับว่ายูตะอย่ามาสรุปทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ฉันยังไม่โอเคนะกับสิ่งที่นายเนี่ยกำลังจะทำแต่ยูตะนั้นก็เลยพูดสวนขึ้นมาในทันทีผมเนี่ยก็หงุดหงิดนะครับผมคิดว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผนที่ดีที่สุดแล้วที่เรานั้นควรจะทำกุซากาเบะที่อยู่ตรงนั้นก็เลยพูดต่อในทันทีถ้ามองในแง่แผนเนี่ยมันก็อาจจะดีจริงๆนั่นแหละแต่ถ้าแง่ในมนุษยธรรมแล้วก็ถือว่าไม่เหมาะสมเลยนะยูตะที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็โมโหนะครับแล้วก็พูดในทันทีมนุษยธรรมบ้าบออะไรกันอีกล่ะครับที่พวกเราทำอยู่ในตอนนี้คือการต่อสู้กับผู้ใช้คุณไสยที่เก่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์อย่างเรียวเมนสุคุนะนะดังนั้นถ้าการละทิ้งความเป็นมนุษย์จะช่วยให้เรานั้นเนี่ยชนะได้แล้วก็ควรจะโยนสิ่งสิ่งนั้นทิ้งลงไปซะแบบไม่ลังเลทุกคนกลัวจะกลายเป็นอสูรกันมากเลยหรือครับมากิที่อยู่ตรงนั้นจึงพูดขึ้นมาที่ทุกคนพูดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นห่วงนายทั้งนั้นแหละนะโดยยูตะที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็หัวร้อนนะครับแล้วก็พูดต่อในทันทีอาจารย์โกโจล่ะครับทุกคนไม่ห่วงอาจารย์โกโจกันบ้างเลยหรือไงพวกเราทุกคนน่ะยัดเยียดความเป็นอสูรให้อาจารย์โกโจเนี่ยแบกรับไว้คนเดียวมาตลอดเลยถูกไหมล่ะครับถ้าอาจารย์โกโจไม่อยู่ขึ้นมาวันใดวันหนึ่งก็สมควรแล้วที่จะมีใครสักคนนั้นขึ้นมาเป็นอสูรแทนและในเมื่อไม่มีใครยอมเป็นเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นให้เองครับเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ตายผมขอใช้ร่างนะครับหลังจากนั้นภาพถูกตัดไปนะครับเป็นทางด้านของโกโจนั้นที่กำลังเดินนะครับอยู่กับทางด้านยูตะนะครับโดยโกโจนั้นก็ดุใส่ทางด้านของยูตะจะเหวี่ยงเพื่ออะไรกันแลเนี่ยยูตะที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยถามกลับไป ไม่ได้เหรอครับโกโจก็เลยตอบกลับไปในทันทีเปล่าหรอกข้อแรกเลยคือผมไม่คิดจะแพ้อยู่แล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าใครนั้นจะเอาศพผมไปเนี่ยก็เอาไปเถอะครับไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์อะไรเลยแต่ผมเนี่ยก็แอบโมโหนิดๆเหมือนกันนะตรงที่โชโกะเนี่ยไม่คิดจะคัดค้านอะไรเลยสักนิดนะครับแล้วก็ภาพตัดไปเห็นว่าโชโกะนั้นก็ทำมือโอเคนะครับแล้วก็บอกแหละครับว่าจะทำอะไรก็เชิญทำเลยจ้าและการถูกตัดไปที่ยูตะนะครับโดยยูตะนั้นได้ถามโกโจได้บอกแหละครับว่าก่อนหน้านี้มีคนเคยบอกผมว่าผมเนี่ยสืบสายเลือดมาจากฟูจิวาระถ้าจำไม่ผิดอาจารย์บอกว่าผมเนี่ยมาจากซุงาวาระไม่ใช่หรือครับโกโจนะครับจึงตอบกลับไปในทันทีก็ต้องซุงาวาระอยู่แล้วสิผมกับยูตะเนี่ยเป็นญาติห่างๆกันนะว่าแต่ว่าเนี่ยซุงาวาระกับฟูจิวาระเนี่ยไม่ค่อยถูกกันหรือเปล่ายูตะจึงตอบกลับไปแปลว่าอุโรซังเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับทางด้านโกโจก็บอกแหละว่าไม่แน่เหมือนกันนะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นของทั้งคู่ก็ได้ใครจะจะไปรู้หลังจากนั้นนะครับโกโจนะครับได้สอนในตัวของยูตะโดยบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายเนี่ยเกิดมาเพียบพร้อมมากกว่าผมอีกนะอย่าเอานิสัยการทำอะไรครึ่งๆกลางๆของตัวเองเนี่ยทำให้ตัวเองดูเหยเหนยเลยลองเริ่มจากจัดการพลังเวทมั่วซั่วของตัวเองให้เป็นระเบียบผมบอกตลอดเลยไม่ใช่หรือไงให้ระวังเรื่องนั้นมากๆหลังจากนั้นนะครับโกโจนั้นได้บอกให้ลูกศิษย์ของตัวเองนั้นกลับไปซะนะครับโดยโกโจบอกแหละครับว่าถึงแม้ว่าลูกศิษย์ของเขานั้นจะเป็นนักอาคมเหมือนกันแต่เขานั้นเนี่ยไม่อยากให้ลูกศิษย์ของตัวเองนะครับมาเห็นฉากเลือดสาดนะครับที่เขานั้นกำลังจะทำเพราะดูเหมือนว่ามันเป็นการกระทำเนี่ยที่ไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการบอกในๆแหละครับว่าโกโจซาโตรุนั้นจะไปสังหารนะครับพวกเบื้องบนให้หมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตและเขาก็ไล่ลูกศิษย์ของตัวเองไปเพื่อไม่อยากให้ลูกศิษย์ของตนเองนั้นเห็นภาพโหดร้ายพวกนี้นะครับแต่ทางด้านของยูตะก็บอกแล้วครับว่าเลิกคิดว่าตัวเองนั้นจะทำอะไรตามลำพังสักทีนะครับอย่าทำให้ตัวเองนั้นเป็นอสูรไปมากกว่านี้เลยทางด้านโกโจนั้นก็เลยบอกแหละครับว่าเป็นเรื่องที่รับปากยากนะเพราะผมนั้นเนี่ยถูกทอดทิ้งมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ตัดภาพไปนะครับที่เกตโทซุงูรุนั่นแหละครับที่โกโจนั้นคิดถึงและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปนะครับก็คือยังเป็นการย้อนอดีตนะแต่เป็นเหตุการณ์นะครับหลังจากที่โกโจซาโตรุนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับและเป็นเหตุการณ์นะครับหลังจากที่โอคุสึยูตะนั้นบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับที่ต่อกรกับสุคุนะนะครับโดยร่างของยูตะนั้นถูกตัดขาดออกเป็นสองท่อนนะครับแบบเดียวกับโกโจเลยนะครับและยังได้มีการบอกเลยครับว่ามันแทบจะถึงขีดสุดแล้วนะครับที่อาคมของยูตะนั้นนะครับที่ถึงแม้ว่าจะสามารถใช้สายเวทย้อนกลับได้นะครับแต่มันก็ยากเหลือเกินนะครับที่ยื้อชีวิตตนเองได้แล้วโดยหลังจากนั้นยูตะได้พูดออกมานะครับโดยบอกเลยครับว่าการที่เขานั้นยังประคองสติของตนเองได้เป็นเพราะว่าลิกาแต่มันก็ใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นนะครับการทำพิธีกรรมแล้วล่ะในการนำร่างของโกโจซาโตรุมานะครับเพื่อจะให้นะครับทางด้านของยูตะนั้นไปอยู่ในร่างของโกโจนะครับและเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันเป็นยูตะในร่างของโกโจนั้นกำลังกางอาณาเขตนะครับต่อสู้กับสุคุนะนะครับโดยทั้งสองคนนั้นได้ทำการกางอาณาเขตนะครับโดยยูตะในร่างของโกโจนั้นสามารถนะครับกางอาณาเขตของโกโจได้ก็คือพื้นที่ไร้มาตรส่วนทางด้านสุคุนะนั้นใช้เทวาคารซ่อนมารในการต่อสู้นะครับแล้วก็ได้มีการเขียนกำกับไว้แหละครับว่านะครับแมตช์ล้างตานั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สอง ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเป็นไงบ้างเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับส่วนประเด็นดราม่าต่างๆอะไรก็แล้วแต่นั้นนะครับก็โอเคไม่ต้องซีเรียสละกันเชื่อว่ามีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนานาจิตตังนะครับก็โอเคผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วไปย้อนชมได้นะครับเกี่ยวกับดราม่านี้หรือนะครับจะคอมเมนต์นี้เลยก็ได้ว่าสรุปแล้วในตอนนี้นะครับอ่ะคุณนั้นชอบหรือเปล่านะครับคอมเมนต์มาได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ